สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมท่ารายการไก่แคทเกมครับ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า OMG สอง นะครับ วันนี้อยู่กับเอ่อ ครบเจ็ดวันนะครับ ตามภารกิจเนาะมีให้ซื้อนะครับ คนพลสิบสองนะครับ โอเคตามนี้ผมซื้อไว้แล้วเนาะใช้คุณกวนนะครับเลยต้องซื้อไว้ อัปเดตพลังล่าสุดครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อันดับนะครับ อยู่อันดับที่สี่สิบหกนะฮะ แล้วก็กิจกรรมใหม่เตรียมตัวมาครับ ก็คือวันที่แปดถึงวันที่สิบสี่นะครับ จะแจกของรางวัลอะไรแจกแจกของตามนี้นะ แล้วก็วันนี้อยู่ๆก็น่าประหลาดใจตรงที่ จี เอ็ม เนี่ยเขาอยู่ๆเขาก็แจกของเซิร์ฟนี้ก็คือคนคนละสิบสองพิเศษเนี่ยเขาแจก แจกฟรีหนึ่งตัวเลยนะครับ ผมอาจจะเลือกที่บองนะครับ ไม่แน่ นะครับเก็บไว้ก่อน อ่ะดูพลังล่าสุดกันนะครับ ตัวหลักนะครับอ่ะประมาณนี้ใส่ของม่วงครบเซตนะครับ ม้าอะไรอัพยี่สิบนะครับมังกรอัพยี่สิบนะครับ คุณเต็กนะครับอ่ะอัพตามนี้ครับของทองขาดแค่หมวกอย่างเดียวนะครับ บุญเองนะครับบวกหกนะครับตีหลุดเลือดได้แล้วเนาะ โอเคซึ่งกวนบวกหกนะครับตีธรรมดาติดไฟนะครับ อ่าเกี่ยวเกี้ยวนะครับเพิ่มการรักษานะครับ ตาเกี้ยวยังบวกห้าอยู่นะครับบวกหกแล้วนะครับโอเค ดันเจียนนะครับ ดันเจียนผมจะตันแล้วนะครับถึงดันเจียนที่บทที่สี่สิบห้านะครับ จะเล่นต่อนะครับ ใส่ดวงจิตได้แล้วนะครับมาดูดวงจิตกันผมใส่อะไรบ้างนะ อันนี้ผมใส่เป็นเอ่อ เอ่อ อันนี้บวกพลังโจมตีเวทนะที่จำได้ นะครับถ้าผิดนะขอโทษนี่บวกพลังโจมตีกายภาพครับบวกดูเลือดด้วยนะให้จำได้นะครับใส่บุญเองด้วยครับบวกไปสิบแล้วนะครับ อ่ะบวกพลังโจมตีเวทครับ อ่า ส่วนเสี่ยวเกี้ยวในบวกการรักษานะครับการรักษาเป็นรูปแบบนี้เนาะ ทำตามได้นะครับ อันนี้บวกพลังโจมตีเวทเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เราเอาดวงจิตจากตรงนี้นะครับกดไปกดโชว์ไป กดโชว์ไปเอ้ยราบรื่นเหรอ เกลือ ไม่มีอะไรเลยเกลือแต่ไม่ได้เกลือนะครับแล้วมันเปลืองตังค์ด้วยด้วยดิประเด็นนะดูดิ หุ้ย เย้ย โอเคผมได้รูนใหม่ว่ะทุกคน อ่า เพิ่ม damage ถูกพิษนะครับ สามร้อยครับเอามาทำเพื่อนะฮะ ไม่ใช้ทีมพิษหน่อยนะครับ ส่วนของม่วงเนี่ยผมมีอยู่สองชิ้นอันนี้สุ่มได้นะอันนี้ถือว่าดวงดีหรือเปล่าทุกคนผมไม่รู้นะถ้าบอกดวงดีก็คือดวงดีเนาะ ก็คืออันนี้ครับบวกพลังนะครับป้องกันนะครับอ่าบวกพลังทั้งป้องกันนะครับกายภาพนะแล้วก็ป้องกันเวทด้วย อันนี้บวก เอช พี ครับสามร้อยเนาะ สามร้อยนะประมาณนี้ครับ ลูกแก้วม่วงเนี่ยผมก็ได้มาด้วยนะครับสี ลด damage ถูกพิษนะครับอันนี้ไว้แก้ทางคนที่เป็นทีมพิษเนาะ เพิ่ม damage ไฟนะครับนี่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 ถ้าเป็นสีเด็กถ้าเป็นสีทองนะผมจะใช้มันนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมเลเวลห้าสิบแล้วนะครับ วันที่เจ็ดเนาะได้เลเวลห้าสิบถือว่าดูดีนะครับ ตีโลกให้ดูดีกว่านะครับ ว่า อันนี้ผมจัดทีมไงเอ่ย ตีเลยนี่งอด้วย มา ตีให้ดู กวาดล้างพพินาศไปที โอ้โหหายนะครับ บุญเอ๋งโอ้บุญเอ๋งได้สับไหมเอ้า ตาบอด กำ โถ่เอ้ย แล้วผมสามารถกดข้ามในดันเจียนได้แล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีจะได้ฟาร์มเร็วๆ หอคอยอย่าไปดูหอคอยด้วยนะครับ หอคอยเนี่ยผม ไปยากมากนะครับ ไปค่อนข้างที่จะยาก โอ้โหตีไม่ได้โอ้เอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยบั๊กเหรอ เฮ้ยบั๊กเหรอเมื่อกี้ทำไมบุญเอ๋งตีไม่เข้าแล้วทำไมได้ดูดเลือด What ดีสลับ เจอทีมอุ้ยนะครับ เออมาเขาเปิดก่อน สับไป สับไปอ่าติดตราไป เดี๋ยวที่สู้ได้มาอู้ไม่ก็แรงเวอร์ ถ้าจะตายวะ ถ้าสู้ไม่ได้วะ เออบุญเองตายนะครับโอเค ว่าผมเละนะครับ เออแรง เออแล้วถ้าเวลหกสิบเนี่ยเปลี่ยนก๊กเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปวุยนะครับไม่ต้องห่วงผมไม่อยู่หรอกครับง้ออยู่ได้ไม่นาน คุณเซ็กอัดอู้แรง อู้แรงแรงเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าผมชนะว่ะ ควรผมว่าผมชนะผมจะไม่กดกอดถ้าคุณจบ แต่ติดกอแตกสองสามตัวเลยนะ เฮ้ยผมว่าผมชนะว่ะทุกคน เอื้อแรง เฮ้ยโอ้โหซุนฮกมันแรงว่ะ นี่ไงนี่แรงเหรอ ตายครับไม่รอดโอเคผมชนะแล้ว ไง ยอดครับคุณผู้ชม อ่ะให้ดูอีกที นี่แล้วกันงอเหมือนกัน นะครับ แต่เขาใส่เป็นลกซุน นำหน้าเพราะเขาจะเปิดเขาเก่าเขาจะเปิดก่อนแต่เขาตายไปแล้วครับโอเคตามนี้ จะมีฟังก์ชันใหม่มาเลยถึงวันที่สิบสี่เนี่ย เออตั้งแต่วันที่แปดไปเนี่ย ตั้งแต่วันนี้แหละผมจะเก็บทองเพราะว่าเดี๋ยวต้องไว้ซื้อนะครับขุนพลระดับสิบตาบอดเฉยขุนพลระดับสิบเอ่อสิบหกนะครับเวลาที่มันมาขาย นะครับ ไว้อัดคุณเซ็กด้วยแต่ไม่รู้ตอนนั้นผมวันถึงวันที่สี่เนี่ยผมจะเวลหกสิบแล้วหรือเปล่านะถ้าเวลหกสิบปุ๊บผมย้ายก๊กทันทีเลยผมไม่รอแล้วนะครับผมไม่อยากอยู่นาน งอกก๊กมันก๊กที่ดีนะครับในการลงดันเจียนแต่ว่ามันก็ไม่ได้พีดีโหดขนาดนั้นนะครับใครที่ดูคลิปผมเนี่ยผมอธิบายไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ใครที่บอกว่าติดตามเนี่ยผมก็ซาบซึ้งน้ำใจนะครับจะทำคลิปต่อไปนะไม่ต้องห่วงนะฮะ ผมจะไม่ย่อท้อนะครับ หรือเปล่า โอเคชนะแล้วอย่างนี้ อ่าควบคุมแผ่นดินไปอัดโล่ไป ตีไปที นี่ฟันไปที ฝาล้างจบ หมด ติดคลีตาย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ งอก ไปดูกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร ต้องรับของต้องรับของเรื่อยๆเอาแคนเออลืมเลยโอ้กองทัพ อ่ะแคนนะครับเวลสามนะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้คนเต็มนะครับ ขออภัยนะครับใครที่มันไม่เล่นเกินสองสามวันเนี่ยหรืออะไรพวกเนี้ยพยายามจะเตะออกนะไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชม ผมให้ความเท่าเทียมนะครับไม่ต้องห่วง แล้วกัน นะครับ ให้ความเท่าเทียม มาเตะแม่งเลยถ้าสามวันก็เตะไปเลย อ่ะมา ดูเอ่ออันดับ สนามประลองดีกว่านะครับอยู่อันดับสี่สี่นะครับไว้เจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วง แล้วก็ โอเคไอหอคอยเนี่ยผมอยู่ด่านเออห้าสิบสามซึ่งผมไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไอหมอโคโตมันฮิวแรงเกิน มีตัดฮิวนะป่านนี้มันตายแล้ว นี่ครับของทองที่ผมซื้อได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ได้ของเร็วๆจังเลยนะครับต่อไปคือหมวกนะครับผมยังผมเอาหมวกไปก่อน ทำครบเจ็ดไปก่อนโอเค แล้วก็สร้อยผมจะบอกว่าผมสุ่มได้สร้อยฟรีมาหนึ่งนะครับก็คือนี่สร้อยที่ผมจะให้บุญเองนะฮะ เออนี่นี่เลยนะครับสิบหกนะครับ ของดีของดี นะครับส่วนนี้ซื้อมานะครับอันนี้สุ่มได้นะครับ อ่าอันนี้เตรียมเขาแจก ดาบนะครับโอเคเหลือแค่หมวกนะครับโอเค ก็สำหรับประมาณนี้นะแล้วนี่อะไร อ๋อกิจกรรมที่ทำไม่ได้นะครับโอเคปล่อยเข้าไปก่อน อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อ การรีวิวนะครับเรียกว่ารีวิวก็ได้ ของ เซิร์ฟนะครับ ที่เราเล่นมาได้เจ็ดวันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ จะไปกันให้ยาวๆจนกว่าจะจุติไปเลย ประมาณนี้นะกว่าจะเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะรวมเซิร์ฟไปตีชาวบ้านเขาประมาณนี้ เกเรประมาณนั้นนะฮะ ก็คนที่เข้ามาดูครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับถ้ามีกิจกรรมอะไรจะบอกอีกเด้อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย